เขาขอเปิดหน้าต่างใช่ไหมก็ please do so ลุยเลยค่ะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ โอเคค่ะ It's okay with me สำหรับฉันแล้วไม่มีปัญหาเลยแนวตอบตามคำว่า no no it's okay with me no not not at all no I don't mind no go ahead no please do so ได้นะฮะเอา teacher แล้วถ้าเกิดเราเราไม่อยากให้เขาเปิดอะเราไม่อยากให้เขาเปิดมันมันต้องตอบ no no มันก็ฝืนใจสิฮะ กรณีไม่อยากให้เขาเปิดประตูหรือไม่อนุญาต มันตอบ yes ไม่ได้ห้ามตอบ yes แต่ให้ขอโทษและบอกเหตุผล มารยาทสังคมทำกันแบบนี้ฮะ เขาขอใช่ไหม Would you mind if I open the window อ่าอ่าอาจจะเอออาสักหน่อยหนึ่ง I'm sorry ขอโทษจริงนะครับ I feel cold บอกเหตุผล I feel cold today เราตอบกันแบบนี้ เราจะไม่ตอบ yes ใช่ ฉันรังเกียจ ฝันไปเถอะ มันไม่ได้ มันทำอย่างนั้นไม่ได้นะ I'm sorry นะครับ I feel cold today เนี่ยเราก็บอกเหตุผลไป ควรจะต้องมีเหตุผลกำกับอยู่แล้ว มันจะบอก I'm sorry อย่างเดียวมันไม่มีใครเขาทำกัน ก็บอกเขาสักหน่อยวันนี้คุณมีปัญหาอะไรขอโทษจริงๆนะ วันนี้หนาวจริง ๆ วันนี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เพิ่งทานฟ้าทะลายโจรมาอย่าเปิดประตูเลยได้ไหมอย่าเปิดหน้าต่างเลยได้ไหมลมมันเข้า อะไรก็ว่าบอกเข้าไป แต่ห้ามตอบ yes พวกนี้ทำเราอัพคะแนนได้ง่าย อัพได้เร็วจริงๆนะครับในเวลาอันสั้นนะครับถ้าสนใจนะครับติดต่อกันได้มาเจอกันนะครับที่ Red Maple